คลิปนี้จะคุยกันเรื่อง เอเลี่ยนโรมูลัส ครับ สวัสดีครับพี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โอต้องขอขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ที่อำนวยความสะดวกให้พี่โอได้คุยคลิปแบบสะดวกรวดเดียว long take 10 นาทีแบบไม่มีการตัดต่ออีกแล้วนะครับ ด้วยการมอบโปสเตอร์และสื่อให้พี่โอมาใช้ประกอบ และเนื่องจากว่าเรื่องนี้ก็เป็นหนังออกแนวอวกาศ Space Sci-Fi แล้วก็อะไรนะเขาเรียกว่า Monster Horror นะครับ ตอนนี้หนัง Horror จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทมี Slasher Horror มี Supernatural Horror แล้วก็ Monster Horror ไอชื่อเอเลี่ยนเนี่ย ที่จริงแล้วมันเป็นสัตว์ประหลาด มันเป็น monster นะครับเอเลี่ยนปกติแล้วเราจะหมายถึงมนุษย์ต่างดาว มันไม่ใช่มนุษย์นะครับ มันไม่ใช่มนุษย์ ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยมันต้องอย่าง Predator มีความคิดมีจิตใจมีสามัญสำนึก แต่ว่าเขาตั้งชื่อเอเลี่ยนมาตั้งแต่แรกแล้ว เราก็เห็นว่าตอนจะเรียกว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวเอเลี่ยนก็คือต่างดาวต่างดาว มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากต่างดาวนั่นแหละก็ถูกแล้ว แต่มัน ก็เหมือนอย่างเราอยู่บนโลกมนุษย์เราก็มีทั้งคนทั้งสัตว์ใช่ไหมอันนี้เขาก็จะมีทั้งมนุษย์ต่างดาว แล้วก็ทั้งสัตว์ต่างดาว ในกรณีของเอเลี่ยนเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ต่างดาวเหมือนกับสัตว์ต่างดาวในเรื่องดินแดนไร้เสียงนะครับ ก็คือกระหายหิวกระหายหากินอย่างเดียว แพร่พันธุ์อย่างเดียว ไม่มีมโนสำนึก ไม่มีจิตใจ ไม่มีคุณธรรมใด ๆ ครับ แต่ว่ามันใช้ชื่อภาพยนตร์ว่าเอเลี่ยน ซึ่ง เขาก็ จะตั้งชื่อให้มันเป็นสัตว์ต่างดาว ตอนนั้นเมื่อสมัย 45 ปีที่แล้วเนี่ย เรื่องนี้ภาคแรกมันตั้งแต่ปี 1979 โดย Ridley Scott ซึ่งก็เป็นผู้อำนวยการสร้างในภาคนี้ด้วยนะครับ หนังเรื่องนั้นตอนแรก ๆ มันก็จะเป็นหนังแค่ คนอยู่ในอวกาศ แล้วก็เอาตัวรอด เอาใช้ชีวิตให้รอดจากการคุกคามของสัตว์ต่างดาวตัวนี้ เอเลี่ยนตัวนี้เท่านั้น แล้วในที่สุดก็พากันแบบตายทีละคนกันหมด แล้วเป็นอย่างนั้นมาทุกภาค คือจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไปเผชิญกับเอเลี่ยนหรือสัตว์ต่างดาวเนี่ย แล้วก็ค่อยๆตายไปทีละคน แต่ความสนุกของแต่ละภาคก็อยู่ที่เรื่องราวลึกลับซับซ้อน ความโหดร้ายน่าสะพรึงกลัวว่ามันจะมาในรูปแบบไหน แล้วเราจะโต้ตอบจะสู้กับมันแบบไหน แล้วก็จะลุ้นว่าใครจะตายก่อนตายหลัง และใครจะเป็นคนรอด อันนี้เป็นความสนุกของเรื่องนี้ ต่อมาเมื่อได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ หนังมันก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็เริ่มสนุกตัวเอเลี่ยนเนี่ย มันเริ่มจะมีชีวิตชีวา มันเริ่มมีที่มาที่ไป แล้วมันก็แบบกลมมันน่าสนใจน่าค้นหา น่าติดตามมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วจักรวาลมันก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับ จนในที่สุดก็มีออกมา 8 ภาคแล้ว ภาคนี้เป็นภาคที่ 8 แต่เป็นภาคที่ใช้เวลาย้อนต้น คือย้อนกลับไปอยู่ในระหว่างภาค 1 และภาค 2 เคลลี่ สเปนนี่นะครับ ดารานำของเรื่องนี้ ซึ่งเธอก็คือนางเอกตัวจริง จะเรียกว่านางเอกเหรอพี่โอถือว่าคริสเตนดันเป็นนางเอกนะเรื่อง Civil War ครับก็เป็นนางเอกคนที่รอดไม่ใช่นางเอกคนที่ตายเป็นตัวเด็กป่วนเจ้าปัญหาในเรื่องนั้นแต่เรื่องนี้มาดีครับมาเป็นนางเอก เต็มตัว ก็เธอให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นในระหว่างภาคแรกและภาค 2 ส่วนผู้กำกับเฟเด อัลวาเรสนี่พี่โอมีโปสเตอร์ 2 แบบนะครับอันนี้ต้องขอบคุณ Major Cineplex อันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบุลเลอร์ที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาแล้วก็นำมาฝากนะครับพี่โอบอกก่อนว่า มีแจกนะครับคุณบุลเลอร์หยิบมาไปหน้าโรงหนังหลายครั้งก็หยิบมาได้หลายใบนะครับครั้งละใบ2ใบรวมๆกันก็เอามาฝากให้พี่โอได้แจกแฟนคลับแล้วเท่านั้นยังไม่พอ Major Cineplex ยังร่วมฉลองกับพี่โอด้วยการแจกโปสเตอร์หนังเก่าด้วยแต่ว่ายังไม่ได้โปสเตอร์มาก็เดี๋ยวรอแล้วเราก็มาแจ้งข่าวดีให้ทราบในโอกาสต่อไปครับแต่สำหรับโปสเตอร์เอเลี่ยนที่เขากำลังใช้อยู่เนื่องจากว่าพี่โอไปดูรอบสื่อมวลชนมานะครับไปดูรอบสื่อมาที่สยามพารากอนระบบ 4DX ด้วยอันนี้ก็ต้องขอบคุณเมเจอร์เช่นกันแล้วโปสเตอร์เขายังใช้แปะหน้าโรงอยู่ก็เอาเดดพูลมาประกอบฉากก่อนกันละกันเพราะยังไงก็เป็นค่ายดิสนีย์เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าอันนี้จะมาเวลแล้วก็อันนี้เป็น 20th Century Studio ก็ตามทีครับพูดต่อผู้กำกับเฟเด อัลวาเรสเขาเคยกำกับเรื่อง Don't Breathe ซึ่งพี่โอชอบมากนะครับคุณลุงสตีเฟนแลงที่อยู่ในบ้านตามลำพังเป็นคนตาบอดแล้วมี ผู้ร้ายมาบุกลุงแกก็อาศัยวิชาสารพัด เอาตัวรอดแล้วก็ภาค 2 ก็ช่วยเหลือลูกสาวเด็กที่เอามาเลี้ยงได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึง Evil Dead อันนี้คนชอบหนังสยองขวัญหลายๆคนชอบคือแกเป็นคนที่เก่งเรื่องหนังสยองขวัญแล้วแกก็มีไอเดียเรื่องเอเลี่ยนเนี่ยแกก็บอกว่าเรื่องนี้ได้รับความเห็นชอบแล้วก็อยู่ในคำแนะนำของทั้ง Ridley Scott ผู้ให้กำเนิดเอเลี่ยนตั้งแต่ภาคแรกปี 1979 แล้วก็ทั้งเจมส์คาเมรอนด้วยนะครับเจมส์คาเมรอนเจ้าของภาพยนตร์อันดับหนึ่งตลอดกาลของโลกคืออวตารเนี่ย ก็ เป็นคนให้คำปรึกษาในการทำเอเลี่ยนโรมูลัสนี้ด้วยก็ระหว่างเจมส์ภาค 2 แล้วก็ริดลีย์สกอตภาค 1 เรื่องราวนี้อยู่เกิดขึ้นเป็นภาคแยกนะครับไม่ใช่เรื่องต่อกันนะเป็นภาคแยกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเวลาของภาค 1 และภาค 2 คือเมื่อ คนที่รอดชีวิตของภาค 1 เนี่ยคือนั่นคือซิกอร์นีย์วีเวอร์นะครับดีดเจ้าตัวนี้ออกจากยานได้เป็นผลสำเร็จแล้วก็มา กล่าวถึงอาณานิคมเนี้ยที่เก็บเอาไอ้ตัวนี้มาทดลองต่อแล้วก็น้องๆที่อยู่ในอาณานิคมที่พยายามจะดิ้นรนหาทางออกจากประเทศ <laughs> เขาเรียกอะไรกาลาแลนด์ได้ไหม ที่ไม่สามารถโงหัวขึ้นมาได้อะเป็นที่ที่ถูกกดขี่ข่มเหงสารพัดอยากจะไปออกอยากจะออก พ้นจากดาวดวงนี้เต็มทนแล้วก็จะไปก็พบว่ามีไอยานล่องลอยยานร้างลำหนึ่งกำลังลอยเหนือหัวซึ่งเธอไม่รู้ว่าพวกเขาและเธอไม่รู้ว่า ยานนั้นมันบรรจุ การทดลองสิ่งมีชีวิตนี้ไว้แล้วเรื่องราวตื่นเต้นก็เลยเกิดขึ้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานี่ก็กล่าวถึงในส่วนนี้นะครับไม่ได้ไปลุกลามไปยังสองเรื่องนั้นไม่ได้ทำให้เส้นเรื่องหลักเสียหายเขาว่างั้นครับก็ ทั้งเจมส์คาเมรอนทั้งริดลีย์สกอตเห็นด้วยยังไม่พอยังมีทีมงานต่างๆมากมายจากทั้งเอเลี่ยน 3เอเลี่ยน 4 5 คือคนที่ทำ Special Effect คนที่ทำอะไรต่างๆทำ prop ทำอะไรพวกนี้มากันหมดแล้วคนก็มีแนวคิดไอเดียว่ามันมีสิ่งนั้นในภาคนั้นสิ่งนี้ในภาคนี้โอ้โหระดมกำลังกันเต็มที่เท่ากับว่าเรื่องนี้ ทำได้พิถีพิถันมากมากถึงขนาดที่แฟนคลับเอเลี่ยนทั้งหลายเนี่ยที่ได้ชมมาหลายๆภาครวมทั้งวิดีโอเกมเอเลี่ยนด้วยนะครับเขาชื่นชอบเป็นอย่างยิ่งบางคนให้10เต็มดูออกมาแล้วแบบบางคนบอกว่าโอ้โหขนลุก ตัวพี่โอเองนะพี่โอไม่ใช่คนตกใจง่ายๆพี่โอยังรู้สึกว่ามันสนุกตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วมันมีการปูพื้นตัวละครปกติแล้ว หนังประเภท horror ที่มันสยองขวัญระทึกขวัญที่คนเริ่มจะถูกสิ่งมีชีวิตอื่นไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ประหลาดเนี่ยฆ่าตายทีละคนนะครับมันจะ เดาง่ายว่าใครจะอยู่ใครจะตายแต่สำหรับเรื่องที่อธิบายที่มาที่ไปของตัวละครแต่ละตัวแล้วก็สร้างความผูกพันแล้วก็ให้คนรู้สึกผูกพันกับตัวละครว่าคนนั้นดีคนนี้ชอบ เราก็จะรู้สึกอินไปกับเรื่องแล้วก็ร่วมลุ้นกับเรื่องไปด้วยนะครับก็เลยทำให้เรื่องนี้ค่อนข้างทรงคุณค่าขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นการทำให้จักรวาลเอเลี่ยนอยู่ยั้งยืนยงในโอกาสต่อไปพี่โอคิดว่าเรื่องนี้ต่อไปมันจะยิ่งใหญ่ได้ไม่แพ้ Star Wars เลยถึงแม้ว่ารายได้แต่ละเรื่องมันจะนิดๆหน่อยๆบางเรื่องก็ขาดทุนนะครับ ก็พี่โอเชื่อว่าคนที่ติดเอเลี่ยนเนี่ยจะมากขึ้นเรื่อยๆและจะทำให้มันมีส่วนต่อขยายมันจะขยายไปทางไหนก็ได้เนี่ยจะขยายย้อนเวลากลับไปในอดีตก็ได้จะในอนาคตก็ได้จะอยู่ระหว่างกลางภาคนั้นกับภาคนี้แบบเรื่องนี้ก็ได้มันมีทางออกอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าตอนนี้เขาได้ให้คำจำกัดความแล้วว่าเอเลี่ยนนี้ไอสัตว์ประหลาดนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรและมันมีจุดประสงค์อย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันไปอยู่ที่ไหนมันก็จะมีความวอดวายที่นั่นมันก็จะเป็นเรื่องของที่นั่นได้พี่โอก็ยิ่งดูในระบบ 4DX นะคนที่ดูในระบบ IMAX เขาก็บอกว่าโอ้โหนี่ที่เราดู YouTube เนี่ยมันจอสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับแต่ว่า IMAX มันก็จะยืดข้างบนข้างล่างออกมาอีกมันเต็มตาเต็มจอเต็มใจอิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจมากส่วนตัวพี่โอเนี่ยพี่โอก็จะได้บรรยากาศเพราะว่ามันจะมีการเขย่าเวลามีแสงฟ้าแสงไฟมันก็จะมีแฟลชออกมานะครับเวลามีลมมันก็จะมีพายุ เข้ามาเนี่ยเวลามีน้ำกระเซ็นมันก็จะกระเด็นเข้าหน้าเราแต่ว่าเก้าอี้พี่โอรู้สึกว่าน้ำจะน้อยกว่าเก้าอี้ข้างๆ ไม่เป็นไร มันเขาบอกว่ามันมีปุ่มเปิดปิดได้นะพี่โอก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนก็เรียกว่าสนุกทั้ง IMAX ทั้ง 4DX เดี๋ยวพี่โอว่าจะต้องไปซ้ำ IMAX อีกรอบหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณ Major Cineplex ด้วยพี่โอก็จะไม่สปอยใดๆเลยนะแต่เขาบอกว่ามันคนที่รักเอเลี่ยนเนี่ยชอบเรื่องนี้แน่นอนเอาล่ะครับตอนท้ายคลิปและตรงนี้ปิดได้นะครับตรงนี้พี่โอจะสปอยนิดหน่อยจะพูดถึงส่วนที่พี่โอ <laughs> ไม่ชอบแล้วรู้สึกตังหงิดเล็กน้อยเท่านั้นนั่นก็คือ ไอ้น้องแอนดี้เนี่ยอันนี้ส่วนที่พี่โอชอบมากๆคือส่วนที่มีหุ่นยนต์ในเรื่องนะครับน้องแอนดี้ ที่จริงชอบทุกภาคแหละที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์เพราะว่าต่อไปเราเชื่อว่า มันพ้นจากยุคที่เรา ยอมรับความหลากหลายทางเพศ LGBT ไปแล้วนะต่อไปเราต้องยอมรับความหลากหลายทางชีวภาพด้วยเราจะต้องอยู่ร่วมกับหุ่นยนต์และ AI ในอนาคต อย่างสันติแน่นอนสันติหรือไม่สันติก็ไม่รู้นะครับ เขาให้ปืนนางเอกน้องเอเลี่ยนเอ้ยน้องแอนดี้ให้ปืนนางเอกแล้ว เขาบอกว่าอย่าใช้ บอกว่า เพราะว่าไอเอเลี่ยนเนี่ยมันมีเลือดเป็นกรดมันจะทำให้ยานทะลุนะครับแล้วก็เราจะถูกดูดออกจากยาน แล้วถามว่าถือปืนไว้ทำไมก็ถือปืนไว้เพื่อที่สัตว์ประหลาดจะได้กลัวคิดว่าจะเป็นอาวุธที่มาทำร้ายมันได้แต่ก่อนหน้านั้น เขาบอกไปแล้วว่าสัตว์ประหลาดนี้เป็นสัตว์ประหลาดตาบอดเหมือนตัวในดินแดนไร้เสียงเลยได้ยินเสียงแล้วมันจะไปเห็นปืนได้ยังไงมันจะไปรู้ได้ไงว่ามีคนกำลังถือสิ่งที่มันจะเข้าใจว่าเป็นอาวุธ ก็ตรงนี้เป็นจุดที่พี่โอ ขัดใจว่าเอ้าก็มันมองไม่เห็นแล้วก็บอกอ่ะให้ถือปืนเพราะว่าเผื่อมันเห็น ฟังแล้วงงงนะอ๋อส่วนที่พี่โอชอบอีกพูดชอบกับไม่ชอบสลับกันนะส่วนของคำคมส่วนของมุกตลกต่างๆเนี่ย มันดีมากแล้วพี่โอก็ว่าคนแปลของเราแปลดีมากด้วยนะครับจำชื่อไม่ได้แล้วต้องขออภัยใครทราบเข้ามาบรรยายต่อท้ายได้นะครับอย่างเช่นอันนึงพี่โอชอบมาก ทำไมคนตาบอดถึงไม่ตกบ่อเพราะว่าคนตาบอดมองบ่อเห็น อันนี้พี่โอขำกลิ้งเลย แล้วสิ่งที่ไม่ชอบอีกก็คือเมื่อ สิ่งมีชีวิตที่เป็นเหมือนหุ่นยนต์ AI ถูกควบคุมโดย AI แม่ตัวแม่ที่เหนือกว่าไปแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะสามารถถอนการควบคุมได้แล้วต่อให้เอาดิสเอาอะไรออกเพราะว่ามันน่าจะฝัง มันเหมือนกับคนที่แฮกคอมไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีไวรัสมีอะไรแฝงอยู่ในนั้นแล้วมันเป็นแค่ AI ระดับหุ่นยนต์ธรรมดาธรรมดาแต่ตัวแม่เป็นตัวที่เข้ามาควบคุมนะครับเพราะฉะนั้น หุ่นยนต์ AI ตัวที่โดนแฮ็กไปแล้วเนี่ยไม่น่าจะกลับมาเป็นปกติได้อันนี้พี่โอเข้าใจไปเองนะไม่ทราบว่าคนที่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์มีความเห็นว่าอย่างไรครับก็ นอกนั้นก็มีส่วนที่ชอบและไม่ชอบอีกเล็กๆน้อยๆแต่ว่าตอนนี้เวลาคุยกันเยอะแล้วพี่โอคิดว่าคงจะได้คุยถึงคลิปนี้อีกหลายครั้งแหละครับเพราะว่าครั้งต่อไปพี่โอจะไปดูระบบ IMAX แล้วก็จะได้คุยต่อนะโปสเตอร์ต่อไปก็คงจะคุยที่ Major Cineplex สาขาบางกะปิ Cineplex นะครับอ้าวก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆขอบคุณ Major Cineplex อีกครั้งแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทาง YouTube และ TikTok ที่ติดตามกันมาครบ 7,000 คนใน YouTube และ 7,700 คนใน TikTok แล้วนะครับติดตามกันในช่องทางอื่นด้วยครับอย่างเช่นเพจ Facebook ซึ่งเพิ่งจะมีผู้ติดตามแค่ 900 คนเท่านั้นเองเพิ่มให้ถึง 1,000 เร็วๆด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกันในโรงภาพยนตร์ครับ เอเลี่ยนโรมูลัส